เป็นการแดกไอติมที่เยอะที่สุดในชีวิตผมอะ มันคือปากกาที่เวลาเรากำลังเรียนสอบอยู่เนี่ยใช้ไฮไลท์
แล้วเราเอาปากกาทำมา
ใช่ หรือเคยโดนฝรั่งจิ้มไหม
เคยได้ จิ้มฝรั่ง
เปิดรายการ
สวัสดีค่ะอย่าลืมเข้าสู่รายการอาม่าป้าเหลี่ยว
ปื้ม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 มาละวันนี้เรามาอยู่ในย่านที่เขาเรียกว่าตอกโรงหมู
ลองหมู
นี่คือซอยตอกโรงหมู ซอยนี้นี่มีของอร่อยมากี่ปีแล้วอาม่า
อ๋อหลายปีอ่ะ
50 60
60อ่ะ
60 ปี ซึ่งในซอยนี้เนี่ยนะครับถ้าเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเราจะเจอวัด
ก็ วัดไตรมิตร
วัดไตรมิตรเป็นวัดที่มี พระพุทธรูปทองคำใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่แล้วอ่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็บุกเข้ามาในซอยนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดเราเคยมาบุกซอยนี้ไปรอบหนึ่งแล้วจะมีทั้ง ข้าวหมูแดง สีมรกต แล้วก็มีหมูเต๊ะร้าน
ส่งกี่
วันนี้ครับ เลือดใหม่เกิดขึ้นมาในซอยนี้ นี่คือไอศกรีมโฮมเมดนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยมากินแล้วมาบอกว่าร้านนี้อร่อยเฮียต้องมารีวิวเพราะนั้นเราจะตามมาปกติอาม่าเป็นคนชอบกินไอศครีมไหม
อร่อยอร่อย ใช่ชอบว่าซื้อทีนึงห้ากระป๋องห้ากระป๋อง
อันนั้นเบียร์เปล่า5 กระป๋อง5 กระป๋อง
ไม่ใช่อีกระป๋องหนึ่งอ่ะกระป๋องหนึ่งแล้วว่าก็ใส่
อ๋อเป็นถ้วย
เอาเป็นถ้วยอ่ะแล้วว่าโอ้ก็ใส่ไปที่ตู้เย็น
ปกติกินรสอะไร
รสช็อกโกแลต
อ้าวชานี้เฮ้ย มาทำอะไร หาข้าวแดงอ๋อโอเคโอเคพี่มาถ่ายรายการกับอาม่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ เอาเข้าตาสบายเข้าตาสบายไป โอเค
ช็อกโกแลตถ้วยหนึ่
ถามคนขายดีกว่าสวัสดีค่ะ
ง
วันนี้อยากจะถามนิดนึงครับว่าทางร้านมีไอศกรีมประมาณกี่รสชาติ ประมาณ200รสชาติเหรอ เวียนไปเวียนมานะครับอะไรอย่างวันนี้ที่เตรียมมา4ตู้ใหญ่ๆเนี่ยประมาณกี่รสครับ นี่ ประมาณ50-60รสชาติใช่ไหมครับในสาขาของช็อกโกแลตเนี่ยตอนนี้ มีช็อกบราวนี่ ช็อกกล้วย ช็อกคาราเมลนะครับช็อกมิ้นท์ มีช็อกส้มด้วย dark choc นี่6ละ อ๋อ charcoal 7เฉพาะในตระกูลของช็อกโกแลตเนี่ยที่นี่ก็มีให้อาม่ากินถึง7รสช็อกเลยนะครับ
ก็จะถ่ายรูปกับมาได้อะยินดีค่ะมา
ก็โอ้โห
ดิ
FC อาม่าบุกเข้ามา
อ๋อตัวสามคนเหรอ
บุกเข้ามานะฮะบุกเข้ามา
มา
นี่ฮะ อ๋อเป็นทีมงานของเคอรี่ เคอรี่ก็จ้างช่องเราอยู่นะครับตอนนี้นะครับอยากจะส่งอะไรก็ใช้บริการเคอรี่ได้นะครับ
นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละรสชาติที่แบบเป็น base ขายดีของร้านนี้
อาม่าชอบทานทุเรียนไหมครับ
ถาม ชอบครับอาม่าชอบทานทุเรียน
ตอนนี้ถ้าคนเป็นเบาหวานก็จะมีมังคุดไร้น้ำตาล ส้มยูสุญี่ปุ่นไร้น้ำตาล
โอ
พวก้นี้สำหรับคนเบาหวาน
เยี่ยมเลย
คนที่อายุเยอะ
ทุเรียนก็มีเหรอครับพี่
ทุเรียนมีน้ำตาลนะแต่ว่าน้ำตาลน้อยมากเพราะความหวานเราใช้ทุเรียนเมืองจันทร์
แต่ว่า
มีขายทั้งปี อาม่าชอบทานไหมครับ
เอาครับถ้าคุณพี่ยกมาทั้งหมดผมกลัวว่ามันจะละลายเดี๋ยวเรามาเป็นล็อตดีไหม
ครับ ไม่ อ๋อฮะ ได้
เอาละครับ3รสแรกที่จะ prefer ให้อาม่าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นของโปรดของอาม่าอาม่าลองดูก่อนเลยอันนี้เป็น
โอ้เป็นเยอะ
ช็อกโกแลตบราวนี่อาม่าชิมแล้วช่วยรีวิวหน่อย เอาเว้ย
หอม
เชิญครับ
รสชาติเป็นไงรสชาติเข้มข้น
เข้มข้นจริงๆ
ไปขอช้อนมาไปขอช้อนด้วย ไปขอช้อนมาสิ มีเนื้อของบราวนี่แบบ จัดเต็มเลยตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อบราวนี่เลยหวานมัน
มีเนื้อป่ะ
มีเนื้อหนุบๆข้างใน
เออมีเนื้อหน่อย
นะมันเป็นมี texture หนึบหนึบเนื้อหน่อยนะ
ตักไอ้
อ่ะลูกต่อไปลูกต่อไป อันนี้เป็นช็อกโกแลตส้ม
ส้ม
ใช่อ่ะให้มาก่อนคนแรกเจ้าบ้านอ่ะ
ถ้าดี
กูก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับในชีวิตนะครับช็อกโกแลตส้ม ลองไหมครับอ่ะเชิญครับทุกคน
ทีแรกก็รู้จัก
คือ แว็บแรกที่กินเข้าไปเนี่ย รสส้มออกมาชัดเจนมาก
ผมว่ามันเหมือนแบบแก้เลี่ยนมากกว่า กลิ่นแก้เลี่ยน
ใช่ค่ะ
ฮะ
มีเปรี้ยวๆนิดนึง
เดี๋ยวนี้ทุเรียน
ทุเรียนใช่อ่ะแม่ลองก่อนเลยคนแรก
โอ้ยอย่าลืมมาเพชรนะ
ครับได้ครับอาม่า
น้ำลายอะไรมันหยดดู
ไอตากล้องตอนนี้น้ำลายไหลแล้ว
หยดดูเสื้อเลยนะ
ใช่ใช่ มันชอบมากเลยอาม่า
อีชอบกินทุเรียน
มึงไปจำมาจากไหน
โอ้อร่อยอร่อย
เลย ไม่กินเฮ้ยเพชร
พอบอกตายมึงไงมันตักไม่ถึงคอไง
เขาบอกว่า
มันไม่กินทุเรียน
ไม่แดกทุเรียนเหรอ
เฮ้ยแต่มัน
เอาช้อนไปช้อนไป
ไม่แย่ว่ะ เฮ้ยขนาดผมไม่กินทุเรียนแต่แบบ
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
คือมันมีกลิ่นของทุเรียน
ใช่
ได้เป็นทุเรียนเมืองจันทร์ด้วย อนาคตก็เป็นทุเรียนเมืองอังคารเมืองพุธเมืองพฤหัส โอ้ยโล่งโล่งแต่ผมติดใจชอบอันหนึ่งก็คือไอศครีมที่ไม่ใช้น้ำตาลเนี่ยที่เขาบอกเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หรือว่าคนที่กำลังไดเอท
มีตอนนี้มี3รสมี mix apple
มีอะไร Mix Apple
มีส้มยูสุญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวมังคุด
โอเคครับขอ 3รสเลยครับขอ3รสเลยครับ
มังคุดใต้บ้านเราเลย
5 4 3
มาแล้วครับอาม่า อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพ ลดน้ำหนักอย่างอัว แล้วก็เบาหวานอย่างลือ อันนี้คือรสมังคุด อันนี้คือแอปเปิลเขียว และนี่คือส้มยูสุไอ้ให้ช้อนกูคุณเอาไปไหนนะ
โน้ตจะเอาช้อนใหม่นี่ของเฮีย
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ อันเดียวมั่วกันทั้งรายการนี่แหละอ่ะ เป็นไง อันนี้มังคุดทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
มันเปรี้ยวๆ
อ้าว
โคตรมังคุด
อ๋อ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมังคุดถัดมาชุดต่อไป แอปเปิลเขียว อ๋อพอไม่มีน้ำตาลเลยเนี่ย เนื้อไอศครีมจะเป็นใสๆนิดๆ
อาม่าเอาแอปเปิ้ลเนี่ย
มีเนื้อแอปเปิลอยู่จริงๆอ่ะ มีเปลือกเขียวๆถัดมาเขาบอกนี่เป็นไฮไลท์เลย แล้วกำลังฮิตตอนนี้นะครับ
ไฮไลท์คืออะไร
ส้มยูสุ
ฮะ
ปากกา ไฮไลท์มันคือปากกาที่เวลาเรากำลังเรียนสอบอยู่เนี่ยใช้ไฮไลท์
แล้วเราเอาปากกาทำอ่ะ
ใช่
ไอ้เอาเพชรน้ำลายไหลแล้ว อร่อยอ่ะ
อันนี้เมียผมต้องชอบ
ฮะ
เอาเลยเอาเลย
ไม่อร่อย
มีเนื้อส้มแบบชัดเจน นะอันนี้ใช่เลยนะ เดี๋ยวชุดต่อไปกูจะไปเลือกเองได้
ไม่เอา ไอ้ เมียไม่ได้กินนะ
อันนี้คือบวยผสมกับฝรั่งอาม่าลองเลย
ฝรั่ง
ฝรั่งที่เขามาจากต่างประเทศไง ที่หัวสีทองทองอ่ะ เฮ้ยอันนี้อาม่าต้องชอบ มันเหมือนน้ำบวยที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นอ่ะ
อร่อย โอ้กับนี่เนื้อโอ้โห
เออโอ้โหอย่างกับผัวเมีย
โอ้โคตรเหนียวอ่ะโอ้โห
เอาว่าเอาตัดนิดเดียวเอง
เป็นไงเป็นไง กินแล้วเป็นไง
เอาเนี้ยดีผมชอบอันเนี้ย
อร่อย
เหมือนกินฝรั่งจิ้มกับพริกเกลือ
เออใช่
อ๋อ หรือเคยโดนฝรั่งจิ้มไหม
เคยได้ จิ้มฝรั่ง แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ต่อมาเสาวรสเสาวรส
เรารส
ที่เขาออกเพลงไงนั่นแหละคือความกดดัน
นั่นเหมือนสวรส แน่
ลองเสาวรส
นิดหนึ่งไอ้จอกนิดหนึ่ง
เฮ้ย เสาวรสดี
นี่เปรี้ยวอ่ะ
เสาวรสไง
สวรสเป็นยังไง
โอ้โห เสาวรสก็คือที่เป็นลูกแล้วม่าชอบตักกินเม็ดๆข้าง ในไง
passion fruit passion fruit
อ๋อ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 
เอ
นี่อะไร
อ
อันนี้อยากเชิญชวนเพราะอันนี้เราม้วนเองอันต่ออันเลย
เนี่ย
อ๋
ครับ
โอ้
นะฮะเป็น
อ
handmade หมด
ขอบคุณมาก
อ๋อ
หอมหอมแล้วก็กรอบแล้วเราใช้เนยแท้ไม่ได้ใช้มาการีน
ครับ เอาไว้กินกับ อันนี้เขาใช้เนยแท้ไม่ใช้ฟอร์มาลีน
มาการีน
อ๋อเออฟังผิดคิดว่าฟอร์มาลีนคือจริงๆบลูฮาวายเนี่ยมันเป็นเมนูของค็อกเทลแต่แทนที่เขาจะใส่เหล้าเข้าไปเขาใส่มะนาวแทนคือติดใจตรงไอ้
ไม่ เจลลี่เหรอ
เขียวๆเนี่ยไม่รู้อะไรต้องลอง
เพชรอะไร
ลองเลยครับลองเลย
ดกห้าเพชร
เดลี่ ไม่อร่อย
ฮะ
ไอ้แก้วแม่งไอ้แก้วแม่ง
ไอ้ยี่หมดเลยอ่ะ
เออไปหมดเลย
โอ้โห เอาจริงเหรอ
แล้ว
กูเจอเยลลี่แล้ว
เฮ้ย
ยังมีอีกเม็ดนึงไอ้เพชร เฮ้ยได้3เม็ดเลย
อะไรวะ
มีเยลลี่
เยลลี่
เรามาทวงกันนิดนึงนะเมื่อกี้กินไปประมาณ10ลูกแล้ว ไอ้แก้วก่อนชอบรสไหนมากที่สุดกูว่ามันชอบบลูฮาวาย
ผมชอบ mix แอปเปิ้ล
mix
mix แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล เบนอะ
เป็นชอบมังคุด
ไอ้ยี่ที่ชอบของแปลกเว้ย มึงอะ
ทุเรียน
เรียนเฮียชอบอันนี้บลูฮาวายแล้วมาตั้งแต่กินมาชอบรสไหนที่สุด ช็อกโกแลต
เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวนี้ว่าเปลี่ยนรสนี่
อ๋อเปลี่ยนเป็นสับปะรด เดี๋ยวเราไป รสต่อไป ยาคูเยลลี่เยดโด เพิ่งเห็น มีเยลลี่ด้วย กูให้มึงเลือกหนึ่งลูกในตู้นี้มึงอยากกินอะไร
ผมเอา milky choc แล้วกัน milky choc
milky choc
ครับผม
โอเค มาอีก3รสชาติอันนี้ให้อาเพชรเลือก
ไปเลือก3รสเลยเหรอ
ให้เพชรเลือกรสชาติหนึ่งรสอะไรนะ milky choc
Milky choc
อะไรกันไม่รู้
น่ารักเห็นหน้าตามันกินนมชมพูอย่างเงี้ย
ชอบนม
ชอบนมนมเย็น
นมเมีย
ไม่มี
อ๋อไม่มี
อันนี้คือ milky choc ที่เพชรสั่ง อันนี้คือ banoffee ซึ่งเวลาที่เราไปกินเค้กที่ร้าน Coffee Bean จะชอบกิน banoffee ก็เลยสั่งมา อันนี้ก็บอกขายดีที่สุดยาคูเยลลี่ รู้จักยาคู เริ่มจากยาคูก่อนแล้วกันขายดีสุดของร้านเขา
ชอบมากเลย เป็นไงเฮีย
เหมือนเวย์วูล์ฟเวอรีนเลยรสยา
เฮ้ย ขายของเข้าโฆษณา
วิไอ้แก้วมันเล็งอีกแล้วไอ้แก้วมันเห็นลูกแก้วมังกรไอ้แก้วมันกูไปช่วยมันทุกที่เลย
ถูกอร่อย
ยาคูแท้ๆเลย
อร่อยนี่อร่อยชอบ
อร่อย เป็นไงมากยาคู
สู้ที่จะกินเรา
สับปะรด ชอบสับปะรด คุณช่วยลอง รสชาติ
อันนี้อะไรนะครับ
ไอ้เพชรมันสั่งมา milky choc พวกเราลองเลย
อันนี้เขารัก ยาคู
อะไรก็ไม่รู้นะ
มันแบบหรือว่าเราเพิ่งกินเปรี้ยวๆมาด้วยมั้ง อันนี้มันคือแบบ
ต้องล้างปากก่อน
ต้องล้างปากอ่ะ เป็นไง ไม่เป็นไรเก็บไว้ให้แม่กินคนเดียวกันเนี่ย อันนี้บานอฟเฟ่นี่บานอฟเฟ่
อะไรสิคืออะไร
กล้วย
บาลาซี่ก็คนที่เขาชอบเดินตามถ่ายรูปดาราไงม้า
อ๋อ โอ้โห เขาบอกว่าเหรอแล้วไอ้อะไรมันให้มันคนเดียวเหรอ
อันนี้อร่อย เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะบานอฟฟี่เป็นกล้วย นมผสมกับโอริโอ
กล้วยนมโอริโอ อ๋อ ต้องคนชอบกินบานอฟฟี่ผมว่า
ใช่
เพราะเป็นกล้วยอะไรเงี้ย
นี่อร่อยนี่อร่อย
เดี๋ยวนี้กูไปสระ แต่งหน้าเต็ม
อาม่าบ่นว่าตอนนี้กูดังแล้วกูไปสระผมกูต้องแต่งหน้าไป
แล้วไปเรียนมาเยาวราชนะเดินไม่ได้เลย
อ๋อรถติดเลยอาม่า
ไม่
ผมเจ็บ
เดี๋ยวผมจะไปเลือกล็อตต่อไปนะครับเพชรตามมา ตอนนี้เรามาในโหมดคาราเมลบ้าง ช็อกคาราเมลกับซอสคาราเมล อ่ะอันนี้หอยเพชร
ใช่พี่
โอ้โหคำนี้นะฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายตอนโดนป้อนอ่ะ
เออปะ อ่า ไม่แบ่งครึ่งไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเออเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้เสียเวลาแล้วใช่
เออ
เนี่ย
โอ้โห
นี่คาราเมลคาราเมล
กูถ่ายให้เองเลยไม่เป็นไรนี่
โอ้คู่อ่ะ เฮ้ยถือกล้องได้ดิโอ้โหไม่ทำงานเลย
นี่คนถ่ายอยู่นี่คนถ่ายอยู่นี่ รายการเราเริ่มจะเป็นเหมือนพวกหนัง
มิติใหม่มิติใหม่
มิติใหม่แล้วนะฮะมาลอง
ฉันจะกินไม่ได้แล้วนะ
ใครเอาไอ้ที่มาวางที่นี่
ว่า
เอาไว้ได้ไว้ได้ไว้ได้เอาไว้
พอดี
ลองอาม่าไม่ไหวแล้วใช่ไหมเอาไม่ไหวแล้วหยุดเอาอันนี้ก่อนแล้วกันช็อกคาราเมล
11
ละมุนละมุนเจ้มจนเจ้มจนหน่อยนะแบบความคาราเมลหน่อย แต่กูงงว่าไอ้ซอสคาราเมลนี่มันคืออะไร
ซอสเกลือ
ไม่รู้อ่ะ
อาม่าเนี่ยผมว่าอาม่าชอบอันนี้
ชอบอะไร
เป็นช็อกโกแลตคาราเมล
มาลองดู
เฮ้ยอร่อยนะ
พอแล้วอาม่ากูอ่ะเดี๋ยวความหวานความไอเนี้ยเบาหวานขึ้น ของผมเอาเมลอนใส่เยลลี่ครับ เยลลี่สีแดง มาแล้วขอบคุณมากค่ะ มาแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าเอลรอน
เอลรอน เมลอน
พามพามอ่ะลุยลุยลุย อันนี้ถนัดกว่า
อ้าว
เมลอนเมลอน
อ้าวเราวุ้นนะครับ
เดี๋ยวแบ่งอัน ไปใส่อันใหม่มาไปใส่อันใหม่
อ๋อ
เฮ้ยฮอกไกโดมิวพี่เบส
เออฮอกไกโดมิวอะเฮีย
เอาดิ
ดี แต่มันไม่ค่อยเข้า
นะ
แต่ว่าก็กินอย่างนี้
ได้ นี่ อันนี้ของผมสั่งมาแดกส่วนตัวแล้วครับอันนี้คือ จากที่กินมาจะชอบอันนี้สุด
เข้าวุ้นพอดี
เป็นการแดกไอติมที่เยอะที่สุดในชีวิตผม
อันนี้ฮอกไกโดมิล
ฮอกไกโดมาแล้วครับเนี่ยขอถ้วยชามเปล่าชามได้ไหมครับ
เฮ้ยมา
ช่วยกินหน่อยไว้ให้
เล็กไหมครับ
ฮอกไกโดเฮีย
ฮอกไกโดอร่อย
เฮียชอบกินแบบนมอะไรพวกนี้ป่ะล่ะถ้าชอบก็ดี
ชอบกินฮอกไกโด
เอาจากน้าให้เพชร
ได้ครับ
โอ้โหโอ้โห
อร่อยว่ะ
โอ้โหโอ้โหอ้าว
โอ้
โอ้โหก็อิ่ม
เดี๋ยว
ที่ละ
พออันอร่อยผมให้กูนิด
เฮ้ยชิมให้ชิมให้ชิม
โอ้โห คนเดียว
ข้าวเหนียว
ตักเยอะๆเลย
อ๋อแต่เยอะๆ
แม่งแบบ รสช้อนยังเยอะกว่ารสไอติมอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โห
โหดี
แต่ระหว่างที่เรานั่งเนี่ยจะเห็นว่าลูกค้าเข้าออก
ตลอด
เข้าตลอดเลย
ประมาณมัน
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนตลอด
ประมาณ
เรามาสรุปกันดีกว่ากินทั้งหมดมาเนี่ยอาม่าชอบรสไหนมากที่สุด
สวรส
เสาวรส ผมชอบนี่บูฮาวายมีเยลลี่คุณอ่ะ
ฮอกไกโด
แก้ว
ผมยังเป็น mix apple อยู่
นี่แอปเปิ้ลหนูว่า
เป็นก็มังคุดอยู่
มังคุดเหรอ แต่แม่งแดกฮอกไกโดไม่หยุดเลยนะ
นั่นเลยมากกว่าผมอีก
เพชรได้เพชรอ่ะ
ผมฮอกไกโด
เยี่ยม
อ้าวแล้วที่มึงสั่งมาเมื่อกี้ มิวที่ช็อกอะไรของมึง
อยากลองไงแต่ก็ใช้ได้
อาม่าช่วยพูดถึงไอศครีมในร้านนี้หน่อย
ต้องพูดเก่งๆไม่ต้องพูด
อาม่าจะกลับบ้านแล้ว โอเค ก็วันนี้นะครับเราก็ได้มารีวิวร้านไอศครีม ที่ดังมากๆนะครับตอนนี้ใครๆก็มากินกันนะครับ หรือที่รีวิวไปแล้วมีทั้งแบบนม แบบไม่มีนมนะครับแล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไดเอทหรือว่า คนที่แบบเป็นเบาหวานนะฮะอย่างคนนี้ นะครับร้านนี้อยู่ที่ไหนช่วยบอกอีกทีสิ
อยู่กกลงหมู
อะไรนะครับ
กกลงหมู
ตอกลงหมู
ตอกลงหมู
กูว่า mission นี้เป็น mission ที่อาม่ามีความสุขที่สุดที่เขาทุกคนกินไปถ่ายไป
อาม่าไม่เรียกใครเลยนะผมก็ป้อนในนี่ด้วย
อันนี้มึงป้องอ่ะ
ถ้าเกิดว่าทางเทคนิคทางกล้องเรา ภาพดูแล้วปวดหัวไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเป็นรายการในรูปแบบใหม่นะครับ อาม่าปิดรายการเลยครับผม
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อาม่านะอาม่าป้าเหลี่ยว
เย้ แล้วเจอกันครับ EP หน้าอยากให้ไปที่ไหนบอกมาเราจะไปครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ